หวานน้อยนะป้าโอเคแล้วก็มีฟักทองในนี้บัวลอยกี่ชุดนะครับ
บัวลอยน้ำขิง2ชุดไม่หวานนะครับ
น้ำตาลไม่เอาเลยฮะ นี่เลยทั้งหมดเลยครับพี่บุญ
ใช่เดี๋ยวค่อย
ไม่น้ำตาลเลย2ถุงครับทั้งหมด50 บาทตรงนี้ ใส่ได้เลย มีน้ำเต้าหู้มีเต้าฮวยนะครับแวะมาทานได้ครับที่นี่เลียบเหนือซอย6ครับ
มีไส้อะไรบ้างคะเนี่ย
มีหลายอย่างให้เลือกเลยครับนี่มีน้ำเต้าหู้มีแปะก๊วยมีสาคูมีลูกเดือยมีเม็ดมังลักครับ ถั่วแดงก็มี มีวุ้นด้วย ครับ ครับทานอะไรดีครับ
เปิดมานานยังคะ
เปิดมานานแล้วครับก็เปิดมา ปีที่5แล้วนะตรงเนี้ย
ปีที่ห้า
ใช่ แต่ว่าของคุณแม่เขาขายหลายที่นะมีหลายสาขา มีเพชรเกษม48เพชรเกษม28ด้วย
โอ้มีหลายสาขา
ใช่ นี่ก็ขายให้คุณแม่นั่นแหละครับ
ขายตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
ใช่ครับ
ได้สูตรมาจากไหน
สูตรก็ ต้องถามคุณแม่นะเพราะแม่บอกว่าไปช่วยเขาแล้วเขาก็ให้มาครับ เราก็เซ้งที่ให้เนี่ยแหละ ตอนเมื่อก่อนขายแต่ปาท่องโก๋อย่างเดียวปาท่องโก๋ก็ซาลาเปา
ระหว่างซาลาเปากับปาท่องโก๋ไหนขายดีกว่า
เออ ปาท่องโก๋ขายดีกว่าครับ ปาท่องโก๋ขายดีกว่าเพราะว่าคนชอบทานปาท่องโก๋มากกว่า
เราเปิดช่วงเย็นอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวว่าจะทำตอนเช้าด้วยครับว่า น่าจะไม่เกินเดือนหน้านะผมก็จะขายตอนเช้าด้วยเพราะว่าลูกค้าก็ถามกันหลายคนแล้ว สวัสดีครับผมชื่อตีนะครับขายน้ำเต้าหู้ครับ
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ตลาดสี่แยกคลองขวางนะครับเลยสี่แยกมาหน่อยหนึ่งครับเลียบเหนือซอย6ครับตรงข้ามเลียบเหนือซอย6นะครับร้านปาท่องโก๋
เปิดทุกวันไหมคะเปิดทุกวันไหม
อะไรนะครับเนี่ย
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันนะครับแต่ว่าวันอาทิตย์ไม่ได้ขายวันเดียวครับหยุดเฉพาะวันอาทิตย์อย่างเดียวครับ แวะมาได้เลยครับช่วงเย็นตอนนี้
ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่แรกเลยป่ะ
ใช่ครับจ้า
เรียนจบอะไรก็ทำมาเล่นทำเลย
ก็ เรียนจบม.3 เองครับแต่ว่าที่บ้านนะให้เรียนแต่ว่า
อ๋อ
เราไม่ยอมเรียนไงครับ
อ๋อแต่เรา
ไม่ยอมเรียนเราก็เลยมาทำงานนี่แหละจ้า ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำงานเรามันจะไม่มีค่าครับ คนเรามันต้องทำตัวเองให้มีค่า
เกเรไหม
มันก็เป็น เกเรพูดถึงเกเรมันก็เกเรทุกคนครับแต่ว่าถ้ามันถึงวัยแล้วมันก็ต้องเลิกครับเพราะ เกเรนี่ได้เฉพาะเด็กอย่างเดียวครับ ผู้ใหญ่เกเรเมื่อไหร่โดนจับเลยเป็นอันธพาลอย่างเงี้ยโดน
แต่พอเรามาทำนี่ผลตอบรับดีเลย
ดีกว่าเยอะครับอย่าเอาเวลาไปเสีย
เรียน
เปล่าๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้อะไรครับพวก ที่ไปนั่งเล่นวันๆไม่ทำงานทำการนะครับหานู่นหานี่ทำวันหนึ่งยังได้ตังค์ยังดีกว่าครับ
แล้วเราโตมากับมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ที่บ้านค้าขายนี่แหละครับจ้า
อืม
ค้าขายเราไม่เรียนเราก็ไปกับแม่ไปช่วยขายของ
อ๋อก็คือครูซับล้ำจำกินเรียนซึมซับ
มันก็ซึมซับนะทุกวันใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่าเราไปนั่งอยู่ในกลุ่มเหล้านั่นแหละถ้าไปทุกวันมันก็ต้องกินเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ มีรุ่นที่สองใช่ไหม
ก็ ใช่ครับ
อืม ที่บ้านทำ ขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋
ใช่
จุดเด่นของเราตรงไหนร้านนี้
จุดเด่นของเรา มัน จะพูดยังไงดี จุดเด่นของเรามันไม่มีนะครับที่ร้านเนี่ยจะพูดเลยมันได้อาศัยได้ลูกค้าประจำขายมานานแล้วครับ
อ๋อขายมานานจุดเด่นของเราไส้เยอะนะร้านอื่นไม่ได้นั่นน่าเยอะอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
หรือว่ามันต้องอดทนนะครับไม่ว่าทุกอาชีพอาชีพอะไรก็แล้วแต่ คนเรามันจะปึ๊บปั๊บรวยเลยเป็นไปไม่ได้
เห็นไหมแล้วผลตอบรับดีใช่ไหมประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ มันต้องทำทุกวัน จะพูดยังไงเราก็ต้อง ขยันด้วยเราก็ต้องอดทนไม่ว่าอาชีพอะไรครับ ถ้าขยันอดทนอ่ะอยู่ได้ทุกอาชีพ
แป้งวันหนึ่งหมดเยอะไหมคะ
คนหนึ่งก็ใช้ประมาณ เกือบ7 โลนะครับ
7 โลได้
ใช่เฉพาะปังโกะอย่างเดียวนะ
7 โล
ใช่
โลนึงก็
ซาลาเปาก็มีประมาณ4 โล
4 โลออก
ใช่
โลละกี่ตัว
โลนึง กะได้ประมาณ50 ตัวนะเพราะเดี๋ยวนี้มันทอดตัวใหญ่
อ๋อ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่
เรานี่ต้องร้อนใช่ไหม
ใช่มันต้องร้อนเลยเพราะว่าถ้าไม่ร้อนแล้วมันจะไม่พองมันจะอมน้ำมันนะไม่สวย
แต่ของเราไม่มีขายแฟรนไชส์ใช่ไหมคะ
คนชายไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าถามว่าสอนสูตรไหมสอน
อ๋อ
แม่สอนครับ
แม่สอนสูตรใช่ไหม
ได้
ฝากได้นะฝากเบอร์โทรได้นะ
ได้ครับ ได้ครับ
เออ
ฝากเบอร์โทรติดต่อได้นะครับเจ๊วาลีครับ084ครับ354 8787ครับ ใครอยากจะมีอาชีพเสริมขายน้ำเต้าหู้ปังโกก็ได้เลยครับโทรมาติดต่อได้ครับที่นี่คิดไม่แพงครับ
อืม โอเค
เราสอนสูตรให้ ครบเครื่องเลยจะเอาร้านด้วยก็ได้ นี่เราเช็คน้ำมันก่อนดูว่าน้ำมันร้อนหรือยังถ้าน้ำมันเรายังไม่ร้อนเราอย่าเพิ่งใส่ลงไปนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้เราเสียของฟรีครับ ว่าน้ำมันร้อนแล้วเมื่อกี้แต่ก็ยังไม่ได้ที่ ต้องไฟ น้ำมันต้องร้อนเลยครับเหมือนเราทอดปลาเลยครับ คือว่าเราทำให้น้ำมันร้อนเสร็จปุ๊บแล้วเราก็อย่าไปกลับมันบ่อยถึงเวลาเราค่อยกลับถึงเวลาเราค่อยกลับ การทอดของทุกอย่างครับทำให้ มันพองให้มันฟูมันต้องน้ำมันร้อน
เราต้องจับเวลาไหมหรือว่าแล้วแต่ดู
<laughs> ใช่ครับ
เราด้วยสายตาความเคยชิน
ใช้ ความเคยชินครับคือว่ามันพองแล้วเราก็ต้องรีบกลับพอเนี่ยถ้าอย่างนี้เราไม่รีบกลับแล้วเดี๋ยวมันจะไม่พองครับ มันจะไม่สวยเลยถ้าเราทำทิ้งเปล่าๆมันก็ขายไม่ได้ราคาด้วย น้ำมันต้อง ร้อนพอดีครับถ้าร้อนมากก็ไหม้ไปครับมันจะไม่กรอบด้วย เราจะทอดได้พองแต่มันไม่กรอบครับ เข้ามาเลยครับจ้าทานอะไรดีครับสั่งได้เลยจ้า มาเลยมาเลยด้านนี้ด้านเดียวนะจ๊ะ มาจ้าอี ใส่เครื่องเอาอะไรบ้าง ทุกอย่างเลยไหมจ๊ะ ได้จ้า จัดไปครับ ได้ครับ ทุกอย่างไม่เครื่องเต้าฮวยหวานน้อยหมดเลย ปังโกเอาซาลาเปาเราต้องไวหน่อยเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลถ้าเราช้าปุ๊บแล้วมันจะไหม้ครับ แต่ว่าพวกนี้มันเป็นงาน เหมือนงานกับข้าวทั่วไปครับถ้าเราทำทุกวันทุกวันก็ทำได้หมดทุกคน พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็เบาไฟลงมาหน่อยครับ ให้ไฟอยู่ก้นกระทะพอ เราจะได้กลับทันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน เรียบร้อย อันไหนลงก่อนเราก็ตักตัวที่ลงก่อนนะครับ มันจะได้สุกไล่ๆกัน มีเต้าหวยด้วยหนึ่ง หวานน้อยหมดเลย เรียบร้อยครับ ไปทอดปาท่องโก๋หน่อย แป้งเดียวกันครับแต่ว่าปาท่องโก๋เป็นเกลือซาลาเปาเป็นน้ำตาลครับ ครับ แล้วแต่สูตรครับแต่ว่าอันนี้ที่บ้าน สูตรทำมานานแล้ว4 บาท4 บาทเลือกกันเลยนะจ๊ะ ปาท่องโก๋เราก็ใช้ไฟเหมือนกันเลยนะครับ ใช้ไฟ
แต่แป้งเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เทคนิคต่างกันไหม
เทคนิคไม่ต่างกันครับ อ๋ออย่างนี้ลงได้แล้วครับน้ำมันร้อนแล้ว ให้มันพองนะครับลงแล้วมันพองขึ้นมามันจะไม่อมน้ำมันนะ ครับสวัสดีครับ เอาอะไรขึ้นมาก่อนครับ ดีครับเนี่ย เต้าหู้เต้าฮวยสั่งได้เลยครับ ได้หวานธรรมดาหวานน้อยดี หวานปกติเนาะ ครับขอบคุณนะครับ ซาลาเปาก็ราคาเดียวกันครับ4 บาทเหมือนกัน
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ ใส่เครื่อง15 บาทครับใส่ทุกอย่างครับ แล้วก็ไม่ใส่เครื่อง10 บาทครับมีน้ำขิงด้วยน้ำขิงเปล่าก็มีเต้าฮวยมีบัวลอยน้ำขิงมีที่นี่ครบเครื่องกันเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันครับ อันนี้คือบัวลอยน้ำขิงนะครับ ครับสวัสดีครับเนี่ย แล้วก็มีขนมปังสังขยาก็มีนะ แวะมาได้เลยน้ำฟักทอง หรือว่าจะเป็น น้ำรากบัวครับ อันนี้เป็นมันต้มขิงครับแล้วก็มี ลูกเดือยต้มใบเตย อร่อยทุกอย่างรับประกันไม่แพงครับถุงละ20 บาท ครับได้เลย ซาลาเปาเหรอครับเฮีย จัดไปเฮีย
แป้งเดียวกันครับแต่ว่าปาท่องโก๋เป็นเกลือ
อย่างละ5 ตัวป่ะ ขอบคุณมากครับ
ราคาขายยังไงคะ
ปาท่องโก๋ตัวละ4 บาทครับกรอบๆร้อนๆกันเลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ร้อนเราเบาไฟได้ ร้อนๆใหญ่ๆตัวละ4 บาทกันเลยครับ
ลูกค้ามาเรื่อยๆจริงๆเนาะ ลูกค้ามาเรื่อยๆจริงๆอ่ะ
มาเรื่อยๆครับจ้าแต่ช่วงเปิดเทอมจะดีกว่านะช่วงนี้มันปิดเทอมแล้วอ่ะ
น่าจะมี ตรงนี้เดี๋ยวน้องเขาจะเท
ถ้าเปิดเทอมจะดีกว่าเยอะ LINE MAN ก็มีไอโรบินฮูดก็มีนะ กดสั่งได้นะ ราคาเท่ากับหน้าร้านเลยนะ โรบินฮูดอะ น้ำเต้าหู้เจ๊วารีเหมือนกันชื่อร้าน
สั่งได้เลยนะครับ
ครับ
ร้านน้ำเต้าหู้เจ๊วารีนะ
แล้วขอบคุณ
มีหลากหลายดูอีกทีนะครับนี่
ครับ
มีเยอะ ราคาตามนี้เลยนะครับ เหลือไอ้ขนมปังอีกเนี่ย <laughs> ลืม
ค่ะ เต้าหู้สามโอเคปลากี่ตัวได้5 ตัว โอเคตรงนี้30ครับ 55 บาทครับ บวก75 บาทด้วย อ๋อ ได้
เยอะเลยนะเฮีย
อร่อยเลย
125นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
หวานน้อยนะป้าโอเคแล้วก็มีฟักทองในนี้บัวลอยกี่ชุดนะครับ
บัวลอยน้ำขิงสองชุดไม่หวานนะครับ
น้ำตาลไม่เอาเลยฮะ หวานน้อยน้ำตาลแล้วก็มีฟักทองหนึ่งปาท่องโก๋สังขยาหนึ่งชุด เดินไปใส่ปลาให้